สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube แล้วก็เพื่อนเกษตรกรที่ทำข้าวโพดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ มารีวิวข้าวโพดหลังหยอดนะฮะด้วยเครื่อง DIY <coughs> อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวโพด แปซิฟิก 789 นะครับ อายุ 14 วัน นะครับ หลังหยอดได้ 4 คืนฝนตกนะครับ การเจริญเติบโตก็ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับ ฉีดยาหนอนไปแล้ว1 ครั้งนะครับ ก็หลังจากฝนตกค่อนข้างหนักก็จะมีเม็ด ที่ไม่งอกบ้างนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ จะมีไม่งอกบ้างนะครับ แต่โดยรวมก็ 90% ได้ครับข้าวโพด แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่า จะโดนแรงไหม เพราะว่าปลูกเมื่อวันที่ 18 สิงหานะครับ ก็มี เพื่อนๆนะสมาชิกชาว YouTube นะครับ ให้มารีวิว หลังจากหยอดนะครับ ว่า อัตราการงอกดีไหมอะไรไหมนะครับ ก็เลยมาวันนี้ก็มีโอกาส มาที่ไร่นะครับ ก็มารีวิวให้ แปลงนี้3 ไร่เศษๆนะครับ ก็จะรีวิวให้เป็นช่วงๆ ให้ดูการเจริญเติบโตของข้าวโพดนะครับ ก็ยังลุ้นอีกฮะว่าช่วงออกดอกหัวนี่ จะมีฝนให้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ นานาหลายท่านเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านก็ เพิ่งส่งเม็ด ลงดินกัน ก็ ความหวังเล็กๆน้อยๆครับ ก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ผมไม่มีน้ำนะครับ ก็ปลูกอาศัย ข้าวโพดฝนนะครับข้าวโพดปี พันธุ์แปซิฟิก 789 นะครับ ก็ ถ้าไม่เกิดเหตุทางภัยธรรมชาติ ก็จะรีวิวให้ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากน้าๆเพื่อนๆสมาชิกไว้เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ